ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป เริ่มเลยแล้วกันนะสามสี่ชื่ออะไรงั้นเหรอ
แท็กครับ
ชื่อเล่นล่ะ
ก็แท็กครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
ยังไม่รู้ครับ
แล้ววันเกิดล่ะ
26 พฤศจิ
อายุเท่าไหร่เหรอ
10 ขวบครับ
เพศของคุณล่ะ
ใช่
สูงเท่าไหร่เหรอ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
อยู่ที่ไหนเหรอครับ
เอิม
จุดเด่นล่ะครับ
ตามั้ง
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
ยังพากย์ไม่ได้ครับ
ไลฟ์ที่ไหนล่ะครับ
เอิม
ตอนทักทายพูดอะไร
ไม่ยังครับ
แล้วตอนจากลาล่ะ
ยังไม่ได้ทำครับ
โอชิมาร์ล่ะ
ยัง
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ยังครับฟืด
fan art ล่ะ
ยัง ไม่มี
fan name ล่ะครับ
ยังไม่เปิดครับ
สิ่งที่ชอบล่ะ
นม
ของที่ชอบล่ะครับ
ก็นมไง
ถนัดอะไรกันเหรอ
วาด
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
รักนะครับทุกคน
ชอบทานอะไรเหรอครับ
นม
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ก็นม
ชอบมังงะแนวไหน
ไม่รู้
แนวอนิเมะล่ะ
เอิมมาชิมะ
เกมสุดรัก
Free Fire มั้ง
ที่ชอบล่ะ ไม่ชอบอะไรงั้นเหรอ
แมงมุม
นับถือใครอยู่
แม่
ความฝันของคุณล่ะ
1,000 ติดตาม
นี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามเรามาถึงตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะทำ Q&A แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเลิกดูคลิปนี้แล้วก็ไปกดติดตามซะ